นี่เลยจ้า แม่ผัดหอมแล้วนะคะทุกคน ใส่หอยลงไปเลย จากนั้นตามด้วย กะทินะคะ วันนี้แม่จะแกงหอยใส่ใบชะพลูนะคะ อันนี้หอย หอยอาหอยเชอรี่นะคะทุกคน เราซื้อมาจากตลาดนะ นี่เลยค่ะ คนเลย แม่ซื้อมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆ แต่แกงใส่ใบชะพลูอยากกินมาก ช่วงนี้ไม่ว่างห่อนั้นเลยทุกคน ไม่ว่าจะห่อไหนหนา ในหน้าหลังบ้านแม่นะ นี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงเครื่องเลยนะคะ หอยนี้เขาต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แกะแบบสะอาดสะอ้านแล้วค่ะของเขา ปรุงรสง่ายๆวันนี้ ไม่ชอบตัดน้ำตาลนะ เราก็รอให้เดือดเลยค่ะคราวนี้ เดี๋ยวแม่จะเติมกะทิลงไปสักหน่อย เขาทำสะอาดมากเลยนะหอยเนี่ย เออ เขาเอาตามันออกด้วยนะคะทุกคน มันต้องเอาตาออกด้วยนะ ถ้าไม่ตาออกมันมันไม่ได้นะ เดี๋ยววันหลังแม่ไปเจอเขาแต่แม่สั่งใหม่ สั่งอีกค่ะ นี่เลย รอให้เดือดสักแป๊บนะ หืม รสชาติโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะไปตัดหญ้าอีกนะในนา ยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน ทอดน้ำคลุกคลิกไปเลยค่ะ แม่ก็จะรอให้เดือดคลักคลักคลักให้ดีก่อนนะคะกำลังเป็นฟองขึ้นแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็เดือดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่รอให้เดือดสักแป๊บนึงนะ นี่เดือดคลักแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นางเอกเราอยู่นี่ใบชะพลูนะคะทุกคน แกงใส่หอยจะอร่อยมากๆ นี่เดี๋ยวแม่ก็จะให้พ่อบ้านกินข้าว เพราะว่าพ่อบ้านต้องไปแบกดูร่องน้ำนะ เมื่อคืนฝนตกนะทุกคน เราต้องให้ น้ำแห้งนะคะ ข้าวจะได้ขึ้นดีนะคะ เมื่อวานนี้น้ำแห้งแล้ว ฝนตกลงมาอีกเมื่อคืนนี้ตกเยอะด้วยค่ะ พ่อบ้านบอกเดี๋ยวจะไปดูน้ำสักแป๊บนึง เราก็ทำกับข้าวให้เขาไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปนานะ แล้วเราก็ไปตัดหญ้านะทุกคน ตอนเย็นพ่อบ้านก็จะไปรับเด็กๆที่โรงเรียนนะ นี่ละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย แกงหอยเชอรี่น่าทานไหมคะ?